สวัสดีค่ะ วันนี้พามาปลูก Kohl Rabi สายพันธุ์สีเขียว นี่ต้นกล้านะมีใบแท้มา1 2 3 4 5 ใบ อายุน่าจะประมาณเกิน 30 วันแล้วค่ะ 30 วัน ไม่แน่ใจนะคะนะแม่บ้านก็โรยเมล็ดไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เขียนวันที่เอาไว้ค่ะนะขออภัยด้วยเดี๋ยวจะพยายามลงวันให้นะคะ <laughs> เนาะก็นี่ต้นประมาณนี้ค่ะ มีปมเล็กๆแล้วเห็นไหม นี่ค่ะนี่ค่ะนะก็ได้เวลาย้ายแล้วค่ะ จะพามาปลูกในถุงผ้าอ้อมที่ซื้อผ้าอ้อมลูกมานี่เห็นไหม <laughs> นะไม่ได้โฆษณาให้เขานะเนาะก็จะใช้ถุงนี้แหละ เดี๋ยวจะพลิกด้านให้ออกให้ด้านสีขาวออกมานะคะ นี่ค่ะ ก็มาดูดินกันค่ะ นู่น ดินนั้นเป็นดินที่เคยปลูกผักไปแล้วนะคะ เป็นดินที่เคยปลูกแครอทนะคะ บางคลิปมีผ่าถอนแครอทนะคะ ดินในนั้นแหละ ยังไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ ไม่มีให้ผสมค่ะ <laughs> นะคะ ทีนี้มาดูนี่ กระถางเดียวได้ไส้เดือนเยอะเลย นี่ค่ะ แสดงว่าดินเราอุดมสมบูรณ์เนาะ นี่กระถางเดียวเทออกมา เลือกไส้เดือนออกมา มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กๆก็เก็บไว้ในนั้นแหละนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไปใส่ในถังปุ๋ยหมักเนาะ จะใส่ดินเก่าเลยนะคะ ไม่มีผสมอะไรเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่เป็นตัวบำรุงไปก็คือพวกปุ๋ยต่างๆนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านใส่ดินก่อนนะคะ ลืมบอกว่าต้องเจาะรูนะคะ เพื่อระบายน้ำด้วยนะคะ แม่บ้านก็เอากรรไกรมาตัดแบบนี้ แล้วแต่เราเนาะแม่บ้านเจาะรูเดียว เดี๋ยวถ้ามันระบายน้ำไม่ดีน้ำขังก็จะเอาไม้มาเสียบเสียบที่หลังนะคะนะนี่ค่ะ ใส่ดินลงไปครึ่งนึงนะคะแม่บ้านใส่กากของปุ๋ยหมักนี่ค่ะ กากของปุ๋ยหมักนะคะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็จะใส่เปลือกไข่เนาะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ เปลือกไข่ มีเปลือกไข่เยอะๆก็ใส่ไปเยอะๆ มีน้อยก็ค่อยๆมาเติมนะนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยคอกอัดเม็ด ไม่มีก็ปุ๋ยคอกนะคะ ต้นหนึ่งให้สัก3กำมือเลยสำหรับต้นกล้าที่ใหญ่แล้วนะคะ แต่ของแม่บ้านใช้ปุ๋ยคอกแบบนี้ ใส่ไปกำมือหนึ่ง การกำคว่ำๆนี่ค่ะ คลุกคลุกคลุกเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน ใส่ไปเลยถุงละ2กรัมนี่ สอง เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ จะเสร็จไหมเนาะคลิป เสร็จแล้วแม่บ้านจะใส่ปุ๋ย ไม่ใช่ เสร็จแล้วแม่บ้านจะใส่ดินเก่านี่ค่ะ ดินฝั่งนี้เนาะ ให้มันเต็มนะคะ ความสูงของดินนะคะ จาก ก้นถุงเนาะ ประมาณคืบหนึ่ง คืบ นิดๆค่ะ คืบสองข้อ ความกว้าง ของถุง1ฝ่ามือ นะ ก็ทำช่องไว้แล้ว จะรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกอัดเม็ดอีกทีหนึ่ง ใช้เยอะเปลืองปุ๋ย เปลืองปุ๋ยนะผักชนิดนี้นี่ค่ะ รองก้นหลุมคลุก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  เสร็จแล้วก็ปลูก เลยนะคะ นี่มือหนึ่งจับต้นเอาไว้เดี๋ยวมันหัก เคาะทีหนึ่ง นี่ค่ะ ลงให้ลึก เกือบถึงใบเลี้ยงนะคะ ไม่พอก็เติมดินได้อีกนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ นี่แม่บ้านจะเอาไว้ในมุ้ง เพื่อกันแมลง นะคะ วันนี้มาอัปเดต Kohl Rabi ค่ะเนาะ Kohl Rabi ที่พาปลูกไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่เห็นนี่คือ Kohl Rabi ค่ะ เห็นไหมดง Kohl Rabi ค่ะ นี่ ที่พาปลูกไปนะ ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ คับแคบค่ะทุกคนนี่โอ้ยหัวนั้นแตกน่ะ โอ้ยแตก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  ทำไมมันถึงแตก นี่ค่ะ สวยๆเลยฝั่งนี้ก็สวยเนาะ แวะแวะนี่ค่ะก็มาใส่ปุ๋ยเสริม น้ำน่าจะประมาณ4 ลิตรนะคะ แม่บ้านเดาเอานะ3 ลิตรคงไม่ใช่ นี่ค่ะปุ๋ยหมักแบบน้ำประมาณนี้ ใส่ไป ปุ๋ยหมักจากถั่วเหลือง เนี่ยก็ยังเป็น ฝ้าเป็นนี่อยู่นะคะ1ช้อน ใส่ไปเลย2ช้อน ฮอร์โมนไข่จากโยเกิร์ตเหลือๆ2 ช้อนอุ๊บ นี่ค่ะ ใส่ไปโลด ต้นมันโตแล้วค่ะทุกคน นี่ คน นี่ค่ะ เดี๋ยวพาส่องก่อนนี่ค่ะ โคราบีสีม่วง ปลูกตามๆกันค่ะ จะได้มีกินตลอด นี่ค่ะต้นนี้ ยืดๆยาวๆ นี่เสร็จแล้วก็รดเลยค่ะ ที่เราผสมเมื่อกี้ ก่อนที่จะรด พามาดู นี่ ใหญ่มาก <laughs> นี่ค่ะใหญ่กว่าที่เคยปลูก นี่ค่ะ ใหญ่แล้วดูมือ ก่อนหน้านี้ปลูกได้นิดเดียวเอง นี่ค่ะไม่รู้แก่หรือเปล่านะคะ นี่ หมุนให้ดูหมุนให้ดู <laughs> นี่ แล้วก็รดเลยค่ะ ปุ๋ยเมื่อกี้นั่นแหละ รดไปเลย ปุ๋ยเสริมนะคะ ก็ขยันขยันก็7 วัน 10 วันอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้ ถ้าอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ ลดปุ๋ยลงหน่อยนะคะ เนี่ยต้นประมาณนี้ก็ใส่ได้เลย นี่ค่ะต้นประมาณต้นนี้ หัวประมาณต้นนี้ค่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้ง นะคะ นี่ รดให้ชุ่ม นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะปุ๋ยเสริม นี่อะไรใบใหญ่ๆค่ะก็มาอัปเดตโคราบีนะคะ1 ตุลา วันนี้วันที่1 ตุลาค่ะ อัปเดตโคราบีกัน ที่พาใส่ปุ๋ยเสริมไปนะคะ ใส่ปุ๋ยเสริมเมื่อไหร่ เดือน กันยาหรือเปล่าเนาะ <laughs> เฮ้ย <laughs> จำไม่ได้นี่ค่ะมีแตกหัวหนึ่งที่เคยบอกไปเนาะ สันนิษฐานว่า ดินมันแห้งค่ะมันก็เลยแตก ไม่เป็นไร หน้าตายังน่ากินอยู่ นี่ค่ะสวยๆเลย ใหญ่ขึ้นมาอยู่นะนี่ นี่ค่ะ เห็นเงาแดดส่อง บ่าย 3ค่ะตอนนี้ บ่าย 3 โมง ลูกนอน นี่ สองหัวเนาะก็ ดูแลไม่ยากค่ะมีปุ๋ยเยอะๆปุ๋ยคอกค่ะใส่ลงไปเลย ฮอร์โมนไข่เพื่อบำรุงให้มันออกปม รดน้ำสม่ำเสมออย่าปล่อยให้ดินแห้งนะคะถ้าดินแห้งนี่สันนิษฐานว่าดินแห้งค่ะ มันก็จะแตกแบบนี้แหละ นะคะในฤดูหนาววางไว้ใน ที่รับแดด ทั้งวันแม่บ้านก็ย้ายไปเรื่อยค่ะ พอต้นมันโตหน่อยก็ย้ายออกมาจากนอกมุ้งนู่นค่ะ เนาะให้ต้นเล็กๆมันไปอยู่ในมุ้ง นะเพราะว่าต้นนี้ กะหล่ำปมนะคะเนาะที่ไทยเขาเรียกกะหล่ำปม หรือโคราบีนะคะก็นอนมันไม่เจาะตรงปมค่ะมันกินใบก็ให้มันกินไปเลย ก็เลย พอมันใหญ่ก็เลยนำมันออกมาข้างนอกค่ะ นะคะการดูแลก็เหมือนที่พาทำไปปุ๋ยเสริม จะผสมเหมือนกันเลยก็ได้รดทุก7วัน7วัน10วัน หรืออาทิตย์ละ2ครั้งนะคะก็ลดปริมาณปุ๋ยลง นะถ้าขยันเนาะ ให้อาหาร บ่อย ให้อาหารบ่อยให้อาหารเพียงพอมันก็จะได้ปมมันจะใหญ่ มันจะเหมือนย่นเวลาค่ะมันจะใช้เวลาไม่นาน อาจจะได้กินไวเนาะแม่บ้านก็ปลูกแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะก็ได้เท่านี้ นี่ค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะหวานกรอบมากหวานแบบหวานเอาไปตำไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ เชื่อไหมไม่เชื่อก็ปลูกดู อุ้ยบีบนอน <laughs> อุ้ยบีบนอนออก YouTube นะตำแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยอ่ะคือแบบหวานหวานน่ะ ไม่เชื่อลองปลูกดูแบบอินทรีย์ปลูกแบบที่พาปลูกเลยไม่มีปุ๋ยคอกอัดเม็ดใช้เป็นปุ๋ยคอกไปปุ๋ยคอกก็ใส่ไปสัก 2-3 กำมือนะคะแทนปุ๋ยคอกอัดเม็ดเนาะ ปุ๋ยคอกอัดเม็ดก็ละลายช้าช้าค่ะถ้าแม่บ้านมีปุ๋ยคอกแม่บ้านจะใช้เป็นปุ๋ยคอกแทน ได้กินไว แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักแบบน้ำฮอร์โมนไข่ปุ๋ยหมักจากถั่วเหลืองเนาะ นี่ค่ะเท่านี้แหละ ขยันขยันมารดมันก็จะได้กินไวนี่ค่ะลองไปปลูกแบบนี้ดูนะคะนะปลูกให้ดูค่ะ ให้ดูถ้าหน้าร้อนนะคะถ้าแดดแบบนี้ทั้งวัน แดดแบบนี้ทั้งวันนี่ ต้องพรางแสงแดดจัดด้วยสเลนนะคะ 50% ถ้าแดดแบบนี้ทั้งวันค่ะหน้าร้อน หรือให้รับแดดครึ่งวันค่ะครึ่งวันเช้า เนาะแดดครึ่งวันเช้า หรือครึ่งวันบ่ายก็ได้นะคะ ก็ลองไปปลูกแบบนี้ดู วันนี้นำมาให้รับชมกันเท่านี้ค่ะ ปลูกโคราบีให้ชมเพลินๆเนาะพาดูแลค่ะ ปลูกแบบนี้ก็ได้กินค่ะ ปลูกในถุงผ้าอ้อมลูก ถุงนี้ก็ปลูกได้อีก 2-3 รอบค่ะกว่ามันจะผุ นะคะ นี่ให้ดูเต็มๆดูฝ่ามือ นี่ค่ะ เนาะ นี่ สวยๆเลย ข้างหลังก็มีสีม่วงนู่นนะ สีม่วงที่เห็นตอนนั้นเล็กๆเองตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้ว นะแต่สีม่วงนี้ปุ๋ยไม่จัดเต็มเท่าไหร่ ไม่มีปุ๋ยรองพื้นค่ะ นี่ค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ